สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ คุณภูไอวีนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Naruto Storm 3 โดยที่มีเพื่อนที่โรงเรียนเขาขอกันมานะครับ ว่าให้อัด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 เลย ผมก็จะอัดให้ดูนะครับ เสียงเกมดังไปหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวผม ปรับเสียงแป๊บหนึ่งเผื่อมันดังไป ผมคิดว่ามันดังไป เดี๋ยวผมจะ new game ให้ดูนะครับ option แป๊บ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มากันเลยครับ ไปที่ Ultimate Adventure Mode เฮ้ย นี่แหละครับ New Game ครับ Yes นะครับ ครับ รอโหลดสักแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่นานมากครับ แต่ก็ขอขอบคุณคุณ Channel ทิวล็อกแสนนะครับ ที่ช่วยโปรโมทรายการผมนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ มากันเลย มาแล้ว ไอ้ยะ
これは英雄の物語。
Story about a hero. จอยสั่นเลยครับ จอยสั่นเลย นี่ผมใช้จอยเล่นนะครับ โดนผนึกอยู่นะครับ เห็นเขาบอกมาว่าผนึกโดยโอบิโตะนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งในเกมนะครับ มันจะเขียนว่า Masked Man
悪しき獣に襲われし
ชายใส่หน้ากาก
木の葉を救った英雄の。
โอโตชิ มาแล้วครับ จะก็มา ครับ อาละวาดครับ เป็นผมนี่ผมข้าม cutscene นะ แต่อยากให้ทุกคนดูกัน
まさに命を懸けて戦った。
รุ่น4มาแล้วครับ รุ่น4
気高く燃える意志を抱いたものの。
มีอันติ
俺に気づいたか。
ไม่มีเสียงอีก โอ้ ไม่ได้พูดเสียงพูดแน่เลย กระสุนสังหาร
ここはやらせない。
เคลื่อนย้ายมิติ วิชาเคลื่อนย้ายมิติ ระเบิดทั้งหมู่บ้านครับ
これだけの規模だと飛ばすところも慎重に選ばなきゃ。
お前の相手は俺だ。
そして終わった。
เชื่อใจ วิชาดูด
飛んだか。
ไปอีกมิติหนึ่งเป็นมิติของมันเองเลยนะครับของโอบิโตะเองเลย
早いな。
ที่มันเก่งอย่างเงี้ยเพราะ มาดาระนะครับ ชื่อว่ามาดาระ เป็นผู้ให้พลังนะครับ ตอนที่โอบิโตะโดนหินทับเนี่ย ตอนนั้นมาดาระมันใช้คาถาอะไรของมันก็ไม่รู้ทำให้มันอยู่นานขึ้นจนมาเจอโอบิโตะแล้วก็รับไปเลี้ยง
朽ちることのない真実の物語。
序章、九尾襲来。
ต้องสู้กับจิ้งจอกเก้าหางนะมันจะมีให้เลือกนะระหว่างฮีโร่กับลีเจียนนะครับผมจะเลือกลีเจียนแล้วกัน
こっちの攻撃がすり抜けた。なんだあの術は。
เนี่ยครับให้เลือกละ ถ้าเลือกลีเจียนนี่เราต้องไปสู้กับมาสเคตแมน
奴は一体。
ถ้าเราเลือกฮีโร่ผมเลือก ฮีโร่ดีกว่า เพราะว่าผมเน้นสายพลังชีวิตมากกว่า
里は無事なのか。
สายโจมตี ผมจะไปลีเจียน แต่มันได้ฮิ พอยต์มันเยอะกว่า แต่ผมคิดว่าผมไปทางฮีโร่ดีกว่าเพราะผมถนัดสายพลังชีวิตนะครับ ผมคิดว่าไปสายฮีโร่ดีกว่าไป เป็นรุ่นสามเอ้ย รุ่นสาม รุ่นสามสู้นะครับเพราะมันใช้คาถาขยายใหญ่ของไม้กระบองได้ก็เลยสู้ต้องสู้นะครับ เร็ว
このままではこの葉は。
まだ諦めるには早いぞ。
三代目。
หลอกเจอ
いかに強大な力を前にしても臆してはならん。わしらには守るべきものがある。
ฮิวเซนซารุโตะ
行くぞ。今こそ木の葉の力を結集し、里の外に奴を追いやるのじゃ。
ไปสู้แล้วครับ จังหวะนั้นแหละครับ เป็นสิ่งที่ สู้กับจิ้งจอกเก้าหางนะครับ
これ以上里に手出しはさせん。
ไม้กระบอง
行くぞ。
นี่ไง ต้องคอยหลบตลอดนะครับ